ไม่ใช่ว่าตรงจุดหมายที่หนึ่งที่ใดไม่ใช่นะทุกที่ทุกแห่งหนตำบล ทุกขณะจิตทุกขณะดูรู้เห็นเนี่ย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกัน
无关都无关的，
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันดีๆ
关
ไม่แม้กระทั่งไม่เองไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันตำหนิล้างไปด้วยสรุปล้างไปด้วยทุกที่ทุกแห่ง เคลื่อนไหวโปรดดีแล้วนั่งรถไปอย่างนี้ รถยนต์รถไฟแล้วก็ตามทีนะ
车呀，大巴呀，火车呀，不管是什么吧，
ไต่น้ำบนน้ำใต้ดินบนดินในอากาศ
还
พร้อมมันไปเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
前去。
จากไม่ตัวไม่เองจากไม่เอาตัวไม่เอาเองนะ จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเนี่ย สิ่งที่มันไม่มีขอบเขต
那些无边的
จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง สิ่งที่มันไม่มีขอบเขต
那些无边的
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวจะได้ไม่มีขอบเขตล้างไปเรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่าง จะมัวแต่ใช้รู้ใช้เห็นอย่างเดียวอย่ามัวแต่ใช้จิต มันหยาบมโนกรรมมโนเวร สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันไม่ใช่จิตมันไม่ใช่มโน มันไม่จัดว่าเป็นมโนกรรมมันไม่จัดว่าเป็นจิต
世界上
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยมันนอกเหนือความเป็นจิตนอกเหนือความเป็นมโน เรียกว่าไร้ร่องรอยล้างว่างล้างนั่นเองดับล้างนั่นเอง แต่นั้นก็ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวกันตลอด
一直的，关和不关都无关。
นะ เหลือใช้สิ่งที่มันไม่ใช่จิต
用那些不为意识的，
ปลอดไปเรื่อยๆเรียกว่าว่างล้างนั่นเองดับล้างนั่นเองว่างล้างนั่นเองไร้ร่องรอยล้างนั่นเอง
无痕迹。
ส่วนจิตนั่นก็มันก็เป็นเรื่องของกรรมเท่านั้นแหละมโนกรรมมโนเวรเท่านั้นน่ะจะเป็นจิตชนิดไหนก็ตามทีก็ยังกรรมในตัวมันเองอยู่
其本质上
ไอ้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยมัน
关和不
นอกเหนือความเป็นจิตทุกประเภทมันไม่จัดว่าเป็นจิตมันไม่จัดว่าเป็นมโนกรรม
是无
มันไม่จัดว่าเป็นอะไรเลย เรียกว่าไร้ร่องรอยล้างว่างล้างนั่นเอง
就是。